คลิปสระบุรียังไม่จบวันนี้ฉันจะพาทุกคนมาเที่ยววิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะหรือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองกับชาวสระบุรีเลยเข้าหน้าวิหารเนี่ยก็จะมีของกินให้เลือกมากมายเลยขนาดฉันมาช่วงเช้าๆอะนะของกินยังเยอะแยะขนาดนี้และนี่คือขนมกงสอบถามเบื้องต้นกับเจ้าของร้านอะนะก็เป็นขนมโบราณอีกหนึ่งอย่าง
ฉัน อย่าว่ากันนั้นเลยเราเข้ามานมัสการองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันก่อนดีกว่า
โดยองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสระบุรีที่ขึ้นชื่อมาด้วยความศักดิ์สิทธิ์ดูจากของที่คนมาถวายแก้บนนะมากมายล้นหลามคือสิ่งที่เขาขอพรกันแล้วสำเร็จมากมายให้ผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศนะส่วนใหญ่การแก้บนก็จะใช้ไข่ต้มกับพวงมาลัยแค่นั้นนะตรงนี้เป็นวิหารของท่านโดยตรงเลยที่ทุกคนเห็นองค์ใหญ่เนี่ยเป็นองค์จำลองนะองค์จริงจะเป็นองค์ดินปั้นองค์เล็กอยู่ข้างหน้าแบบผู้คนก็จะมาขอโชคขอลาภขอเลขก็มีอันนี้คือการล้วงไข่นะขอพรองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเราก็มาเดินหาเช่าวัตถุมงคลของท่านได้เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจะกระทำการใดๆก็คิดถึงท่านไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะต่อไปเราก็ไปหาของกินกัน
มาก นี่ ทำ ส่วน นี่ สวัสดีทุกคน มาถึงดินแดนก๋วยเตี๋ยวเรือจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือก็กระไรอยู่ เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าหนึ่ง อร่อยด้วยนะ ไป
และนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าอู้อาหารตามสั่งร้านจะตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มาหน่อยนึงแต่งในสไตล์วินเทจและเมนูที่ฉันเลือกในวันนี้เป็นเส้นใหญ่แห้งต้มยำนะแล้วก็ข้าวกะเพราหมูสับพร้อมด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเกาเหลามาซดให้มันคล่องคลอนะเมนูเส้นใหญ่แห้งปรุงมารสชาติกลางๆนะชอบพริกชอบน้ำส้มแบบไหนเติมกันเอาเองไปเลยจ้าส่วนเมนูกะเพรานั้นนะเหรอออกมาได้เผ็ดถึงรสถึงใจดีได้ feel ว่าให้คุณยายทำให้กินตามที่บ้านเลยรสชาติแบบบ้านๆส่วนเมนูเกาเหลานั้นก็เป็นเกาเหลาน้ำตกหมูปรุงรสชาติมาให้แบบกลางๆนะเราสามารถปรุงรสชาติได้ระวังเรื่องพริกของทางร้านนี่นะพริกเผ็ดมากอิ่มจบครบกระบวนในชามละ50
เพิ่ม
บาทเท่านั้นเองใครแวะนมัสการหลวงพ่อขากลับแวะลองแวะทานกันได้ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่9 โมงจนกว่าของจะหมดนะเป็นร้านอาหารแบบบ้านๆในราคาน่ารักที่ทุกคนจับต้องได้ถือว่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเลยวันนี้คลิปหน้าฉันจะพาทุกคนไปช็อปไปชิมกินอะไรต่อยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ